สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผม STOP คริปสั้นครับ และคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม CPM Thailand นะ เดี๋ยวเราจะมา คันนี้พี่เตรียมไว้แล้วแหละ ก็เดี๋ยวจะมาจูน S2000 นะครับ ให้มันวิ่งได้ 3 วิ ต้องขอบอกก่อนนะว่ารถคันนี้นะครับ เป็นหนึ่งในรถบัคที่หาง่ายมากเลยในตลาดโลก คือเปิดไปหน้าไหนก็เจอนะครับคันนี้ เพราะว่ามันเป็นลายที่เขาเรียกว่าอะไรสแปมมานะ เป็นลายของอิจิโกะนะครับ แล้วก็มีคันหนึ่งนี่เลยคันนี้ แต่พี่จะทำเดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นซูบารุสแปมลายไททันมานะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำคันนี้ก่อนนะ S2000 เห็นไหม มันพุ่งติดกำแพงเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถบัคเดี๋ยวพี่ก็จะให้ดู HP ก่อน ก็เป็น 999 HP คือ HP เนี่ยเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่รอบในวงเล็บต้องเป็น 1,000 นะครับโอเคปะมันก็จะเป็นรถบัคที่วิ่งเร็วๆ
Okay.
คือรถบัคเนี่ยปกติวิ่งกันมันอยู่ที่ 4 วิอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะลง 3 วิได้มันต้องใช้เทคนิค Edit Match นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะมาแนะนำเกียร์นี่ก็ไม่ได้ fix นะน้อง ให้ใช้แบบพี่ก็ได้ แต่ว่านี่การปรับช่วงล่างก็ตามนี้นะครับ แต่ละคันเนี่ยมันถ่วงน้ำหนักไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำตามสเปค มันจะไปไม่ได้นะครับ มันจะขับยาก นี่เลย การถ่วงน้ำหนักก็ประมาณนี้นะสำหรับ S2000 ใช้แบบอื่นก็ได้นะ แต่กระเด็นไปร้านโดนัทก็ไม่รับประกันนะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขับนะครับ ก็เหมือนเดิมแหละ สูตรมันจะคล้ายๆกันนะครับ ที่ต่างกันก็คือการถ่วงน้ำหนักนั่นเอง อย่างเช่นคันนี้เนี่ยมันต้องถ่วงไว้ มันจะคล้ายๆ RX7 นะ เพราะว่ามันเป็นรถตระกูลรถเบานะครับเนี่ย แล้วเวลาขับนี่ก็แรงนะครับ แรงมากคุมยากด้วย ก็พยายามคุมกล้องให้ดี อย่างรอบนี้มันกระโดดใช่ไหม กระโดดมันก็จะอยู่ที่3วิ90นะครับ ถามว่าเวลามันสวยไหม ถ้าเกิดว่าแข่งในแบบนี้พี่ว่าถ้าไม่มีใครรู้เทคนิคนี้นะ สู้น้องไม่ได้หรอก อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันอีกรอบนะครับ นี่เห็นไหม มาจอดหน้าเส้นปุ๊บใช่ปะแล้วก็ตบเกียร์เหมือนที่พี่เคยบอกเลยนะครับ นี่ให้ดูปรับมุมกล้องนิดนึงแล้วก็ตบเกียร์แบบที่พี่บอกนะครับ ทีนี้เราไม่ต้องไปขยับอะไรแล้ว ขยับกล้องอย่างเดียวนี่ เห็นไหม ชิดขวาไว้ก่อนนะน้อง เพราะว่ารอบมันตีกว้างนะครับ นี่เวลา 3.83 นะครับ อันนี้สวยนะ ช่องอื่นพี่บอกเลยนะ พี่ไปไล่ดูมาแล้วทำกันได้แค่ 4 วินะครับ แต่ว่าพูดปุ๊บเดี๋ยวเหมือนไปขิงเขาอย่างนี้ก็ลำบากว้าวุ่นกันไปหมดทุกช่องเลยไม่เอานะไม่ขิงนะ <laughs> ก็ดูเอานะครับ สูตรก็จะประมาณนี้นะ นี่อิจิโกะนะครับ S2000 หาซื้อง่ายหาซื้อง่าย1,000 เหรียญนะในตลาด แต่ว่าคันนี้พี่ซื้อมา 300มั้งเดี๋ยวเอาไปปล่อยต่อ1,000นะครับ ก็กำไร 700 เหรียญ <laughs> เพราะว่ามันน่าจะรีบขายนะครับไอคนขายก็เสร็จพี่เลยนะหวานเจี๊ยบนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะน้อง ถ้าเกิดว่าใครทำได้ก็คอมเมนต์ ใครทำไม่ได้ก็คอมเมนต์เหมือนกันนะ แล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตามช่องเล็กๆของพี่ แล้วเจอกันคลิปหน้านะน้องวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย